ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของพ่อช่างคมอีกเด้อพี่น้องเด้อ ครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าแตะเลขวิ่งนะพี่น้อง ครับมื้อวันจันทร์นะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่สิบสองสิงหาคมหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก เก้าแปดเก้า สองแปดสี่ ครับเลขล่างก็ออกเก้าสองนะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อช่างคมงวดที่ผ่านมาพี่น้อง นี่ครับงวดวันจันทร์ที่สิบสองสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาพ่อช่างคม บนล่างวิ่งรูดสองกับสามพี่น้อง จับคู่บ่ถึงนะพี่น้องเนาะสองเจ็ดสองแปด ครับออกเก้าสอง นะครับ เอามื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้องเดี๋ยวพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะพี่น้องเนาะ เอาค่อยเข้าค่อยแตกเด้องวดนี้พ่อช่างคมเลยเอามาลงสามงวดแล้วเด้อพี่น้องเนาะเข้าแต่เลขวิ่ง ครับเลขจับคู่ยังบ่เข้าจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง ครับ ครับบนล่างวิ่งลูด ห้ากับหกนะครับ เน้นที่ห้านะพี่น้อง เน้นที่ห้าเนาะครับเนาะ ครับส่วนจับคู่เด้อพี่น้องเด้อ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเก้านะครับ หก หกศูนย์ หกหนึ่ง หกเก้านะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อพ่อช่างคมเน้นที่ ห้าศูนย์ ห้าเก้า ครับเน้นสองหางพี่น้องแต่ว่าส่วนตัวที่บ่เน้นเฮามักเฮาก็พิจารณาเบิ่งนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อช่างคมมันให้เลขสามตัวมานำพี่น้อง หนึ่ง หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งหกศูนย์นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอาคอยเข้าคอยแตกเด้องวดนี้ พ่อช่างคมเลย ครับ เอฟ ซี กับพี่น้องก็จะได้สุกๆมันๆกัน แต่ว่าเลขวิ่งบ่หลุดจากงวดนะพี่น้องเลขวิ่งเข้ามาดีตลอดพ่อช่างคมแต่ว่าจับคู่บ่ถูกจับคู่บ่เข้านะพี่น้องเนาะ เอาวันนี้พ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกเด้อพ่อช่างคมเลย ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญนะพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะครับ กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ หามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่สิบสี่สิงหาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาพ่อช่างคมบนล่างวิ่งลูดห้ากับหกเน้นที่ห้า ครับห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกเก้า เน้นห้าศูนย์ ห้าเก้า นะครับ เอาส่วนเลขสามตัวกันหนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งหกศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ครับ คอยเข่าคอยแตกปังๆ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โศกๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับ ครับเอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแด่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน ทุกทุกคนนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม